Baby, baby.
เลขคู่พลังเบอร์ เลขที่ 32 แล้วนะครับ พลังแห่งตัวเลข 32 พลังงานในด้านบวกเนี่ย คุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีจุดยืน หรือมีอุดมการณ์ที่เป็นของตัวเอง มีเสน่ห์โดยเฉพาะกับเพศตรงข้าม มีคนรอบข้าง โดยเฉพาะผู้ใหญ่นี่นะครับ จะให้การสนับสนุนและคอยอุปถัมภ์ และจะประสบความสำเร็จ และร่ำรวยในช่วงบั้นปลายชีวิตนะครับ แต่พอเป็นพลังงานในด้านลบนี่สิครับ คุณเนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นระยะระยะ แล้วก็หากไหว้วานใครให้ทำอะไรเนี่ย มักไม่ค่อยเป็นผล แล้วก็ล้มเหลวเสมอครับ ประมาณว่าวานให้ใครช่วยไม่ได้อะครับ เลขนี้นะครับ 32 เนี่ย ใครที่เกี่ยวข้องกับเลขนี้เนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่อยากเตือนคุณไว้ในการดำเนินชีวิตนะครับ หากคุณปรารถนาความร่ำรวย และประสบความสำเร็จ คุณต้องลงมือทำเองนะครับ อย่าไหว้วานผู้อื่นโดยเด็ดขาด ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน